ให้กับบ้าง ข้ายากเฮ็ดของ เนี่ย บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลยเหมือนกัน อืม
กินจั่งซี้แล้วมันจั่ง ได้อรรถรส ในการกิน ไปไสอีกน้อ
กินแล้วคนละซี่โครงก็อิ่มแล้ว
อืม
แค่ว่ายกซีกมาเลยเด้อ เวลาย่างมันยังงามพี่น้อง อืม
นี่เนี่ยกินข้าวกับกุ้ง ย่างกุ้งให้
แซ่บ อยากกินหยังก็เฮ็ดกินพี่น้อง อยู่บ้านเจ้าของ
ใช้ตอนของข้อย ทางในบ่
นี่เด้อ อืมอืม อืมมาบ้าง
ผักเลย
ขาดบ่ได้ตัวหน่อยต้องกินซุมื้อ ส้มปลาตอง โอ้ย ปลานวลสามเขาอยู่ อืมครับฟิน
ของแพมันยังสามบ่ได้
ต้นต้นกล้ามันน้อยอยู่
มันใหญ่อีกจักหน่อย
แค่ว่าว่า บ้านเขาได้กินบ่เนาะเป็นยังไงครับ ไปเบิ่งงามเพิ่งหยัง อันใดเฮาบ่เคยเฮ็ดเฮาก็หัดเอา
แต่ว่าสามแต่หน่อยคือสิได้สามคนเดียวล่ะ
สามตัวหน่อยก็สามเป็น
เพราะว่าเพเฮ็ดบ่เป็น
เพื่อไหนพึ่งวานเขา แต่ก่อนมีแต่จ้างคนราน เขาเจ้าใส่เครื่องไหมพี่น้อง ใส่เครื่องค่าเดียว เดี๋ยวบ้านนี้หน้าเฮาหน่อยเห็นบ่ล่ะ อืม
เดี๋ยวแม่เอานอน
เหี่ยว เหี่ยวแม่ ออกไปออกไป
เหี่ยว เมื่อคืนนี้เพิ่นมาบอกแม่แม่เหี่ยวหั่น พ่อแม่อาบน้ำให้มาลูกมามันเป็นตาหวยหวยเพิ่นนะ
เหี่ยว
มาลูกมา หาแม่มา
ไปเหี่ยว
หาแม่จ๋ามาเร็ว มาลูกมาหาแม่จ๋าเร็วเร็ว
บ่มีไผถอดกางเกงให้ <laughs> เหี่ยวแตกเลยแม่ล้างมืออยู่ ไปที่ตรวจมาลูกใครจะว่าเพิ่นบอกพี่น้อง
มาแม่อาบน้ำให้
เวลาปวดเหี่ยวปวดอื้ออึงเสียเพิ่นสิบอก
อืด เงา
แต่ว่าแม่เพิ่นกำลังล้างมือเมื่อกี้บอกเอาบ่ทัน เป็นบาปลูกข่อยครับ อุตส่าห์บอกแล้วเออ อากาศมันร้อนมึงเงียจะหน่อยเดียว อาบน้ำมาใหม่ๆ แม่อิ่มแล้วบ่
จ้า
ไม่กินหน่อยเถอะ บ่ให้กินหน่อยซะติกินอันนี้หมดตั้งบักหลายห่อ ขนมบ่เขาเอิ้น ขนมข้าวต้มแหม ใส่บักพร้าว ป้าแล้วเฮ็ด ป้าทั้งบ้านบ่แก่
ไปลูกไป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 ลูกไป
แม่ป้าจุดีเฮ็ดบ่
จ้า
อืม
แม่ว่าอย่าไป
เราเฮ็ดขาย แค่ว่าก็อุดหนุนไปละ จ้า เราจะหน่อยมากินของหวานเหรอ แต่ว่าแพ้ว่าว่าแซ่บ
แป้งแล้วนิ่มไหม
หืม
แป้งนิ่มดี มามี
โอ้ยข่อย ข่อยกินบ่หมด
อุ้ย
ข่อยหักเอานี่ก็ได้ อื้อ อืม เหลือไว้ให้ลูกนำเด้อ จังซี่ก็เหลือไว้ให้ลูกนำ มากๆเด้เนี่ย ลูกชาย แค่นั้นเนี่ย อืม ครับ ข่อยบ่มีผักข่อยไปลักผักติ้วเมียข่อยมาโซ่ ผู้ใดอยากได้ส้มปลาตองเนี่ยสั่งได้เด้อพี่น้อง แซ่บ ตัวหน่อยขอคอนเฟิร์มว่าแซ่บ กับแกล้มกับสุดยอด กินกับข้าวแซ่บ ห่อละสิบบาท ราคาย่อมเยา ราคาพอกิน
เอาลูกมา
ปะแม่ปิดกล่องฮะอิ่มจนเหนียดแล้วไปกันครับสวัสดีครับ
ไปก่อนนะจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า